โอ้ อร่อยจังเลยครับ ตอนนี้กำลังกินนมกันครับ กินแล้วนม พวกหนูๆ มีเพื่อน 10 ตัว เหลือพวกหนูสี่ตัวนี่แหละ เหลือพวกหนูสี่ตัวนี่แหละ เพื่อนๆ มีคนใจดีเอาไปเลี้ยงหมดเลย ตอนนี้ก็อยู่วัดครับ อยู่วัด อยู่วัด อยู่วัดจ้า อยู่วัด นี่แหละ พวกหนูเหลือเท่านี้แหละ นี่เท่านี้แหละ หน้าตาก็น่ารักเหมือนกันนะ ไม่ได้ชมตัวเองนะนี่นะ หน้าตาน่ารักทุกตัวเลย เหลือสี่ตัวกำลังอ้วนจ้ำม่ำ กินอาหารอร่อยอร่อย อยู่นี่นะจ๊ะ อยู่นี่นะจ๊ะ พวกหนูน่ารักทุกตัวเลย น่ารักทุกตัว กินอิ่มนอนหลับ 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 หนูก็อาศัยอยู่นี่แหละ อาศัยอยู่นี่แหละ เป็นไง หนูน่ารักไหม หนูน่ารักไหม เดี่ยวๆ เลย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  หนูน่ารักไหมจ๊บ แม่หนูรักไหมจ๊บ โอ้ย สนุกจังเลย กินอิ่มแล้วก็เล่นกัน หยอกกัน สนุกสนานครับ สนุกสนานครับ สนุกสนานจังเลย สนุกสนานจังเลย เนี่ย เพื่อนเล่นของพวกหนูก็พี่ทองลายนี่แหละ พี่ทองลายนี่แหละ โอ้ย เป็นเพื่อนเล่นของพวกหนู พี่ทองลายนี่แหละ พี่ทองลายนี่แหละ <laughs> พี่ทองลายนี่แหละ อยู่ด้วยกัน กินด้วยกัน เล่นด้วยกัน หยอกกัน สนุกสนานจังเลย พี่ทองลายก็ใจดี ใจดี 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 โอ้ย หยอกหนูจ้ะ เอ้ย อย่าเจ็บ อย่ารังแกพี่ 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 โอ้ย โอ้ย เจ็บ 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 อย่ารังแกพี่ อย่ารังแกพี่ มันเจ็บนะ มันเจ็บนะ มันเจ็บ เจ็บ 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 มันเจ็บ มันเจ็บ อย่ารังแกพี่ อย่ารังแกพี่ โอ้ย เจ็บ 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 โอ้ย พอแล้ว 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 เจ็บ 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 พอแล้ว พอแล้ว เป็นไงพี่ทองลาย เจ็บมากไหม ไปหยอกกันกับหมาน้อยเมื่อกี้นี่ เจ็บ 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 แต่ก็สนุก สนุก สนุก <laughs> เอ้ย หมาน้อยมันกัดเจ็บ <laughs> ฟันมันกำลังคม ทองดำอย่าไปเล่นด้วยนะ อย่าไปเล่นด้วยนะ ถ้าเจอรีบหนีเลยนะ <laughs> รีบไปเลยนะ ครับ ครับ ผมจะจำไว้ครับ ผมจะจำไว้ครับ จะจำไว้ครับ โอ้ย ชักหิวแล้วสิ โอ้ย นอนต่อดีกว่า นอนต่อ นอนต่อนะ น้องทองดำ น้องทองดำ อย่าไปนะ น้องทองดำนะ อยู่กับพี่ทองลายนี่แหละ ทองดำ โอ้ย หิวแล้วบ่ หิวหรือหาวนอน หาวนอนอยู่ ผมอายุ 3 เดือนครับ 3 เดือนครับ ส่วนหนู 4 เดือนแล้วจ้ะ หนูนี่ 4 เดือนแล้วจ้ะ ทองลาย ทองลายเอ้ย หนู 4 เดือนแล้ว หนู 3 เดือนครับ หนู 3 เดือนครับ หนู 3 เดือนแล้วครับ 3 เดือนแล้วครับ 3 เดือนแล้วครับ จ้า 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 ไอ้ที่เดินมานี่คือเณรนะ สีเหลืองๆ เณร เณร ไม่ใช่แมว อันนี้แมวสองตัวนี่ <laughs> แมว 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 เมียว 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 แมว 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 เมียว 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 แมว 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 เมียว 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 เป็นยังไง บาดเจ็บมากไหมลูก ทองลาย ทองลายเป็นยังไงบ้าง ทองลายเป็นยังไง เจ็บมากไหม โอ้ยเนาะ มีแต่น้ำลายหมาน้อยเลย แต่น้ำลายหมาน้อย น้องทองดำก็ไม่ช่วยพี่เลย ครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมพวกหนูๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีจ้า